สวัสดีครับผู้ชม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวน้อยเองก็มีเรื่องราวที่จะมาแชร์มาแบ่งปันนะครับ เรื่องราวนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความฝันนะครับ ความฝันของบ่าวน้อยนะฮะเป็นอะไรที่บ่าวน้อยเองไม่เคยเอาไปพูดที่ไหนนะครับ จากที่เหตุการณ์ฝันเมื่อคืนวันที่ 20 นะครับ เช้าของวันที่ 21เหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งผมเองก็ได้ฝันแบบนี้บ่อยครั้งแล้วนะฮะในหลายเหตุการณ์ผมเองก็เอาไปประเมินนะฮะเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ แต่มันก็ข้างเคียงมากๆบางทีก็เหมือนมันตรงเป๊ะมากๆนะฮะแต่วันนี้ฝันเมื่อคืนนะฮะบ่าวน้อยเองฝันว่าได้ออกไปทุ่งนานะฮะแต่ปรากฏว่าไปทุ่งนานั้นมองไปรอบๆข้างทุ่งนาตัวเอง เห็นแต่ความแห้งแล้ง เห็นแต่ความอดอยากโหยหิวประมาณนั้นนะครับ ความรู้สึกได้นะครับ ก็ถึงเวลาช่วงที่ผมกินข้าวนะครับ กินข้าวกับพี่ๆนะครับ แต่อยู่ๆกินข้าวยังไม่เสร็จ หาฝนก็พายุฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรง แล้วก็ทำให้ข้าวไม่เสร็จ ต่างคนต่างแตกกระเจิดกระเจิงไป แล้วก็เพื่อที่จะไปหลบพายุนะครับ แรงมากจริงๆนะครับ เหตุการณ์ที่ฝันนี้นะสิ่งที่ผมเห็นในฝันนะก็คือผมอยากจะตีความหมายว่านะครับ เหมือนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเหมือนฝันนั้นจะบ่งบอกว่านับจากนี้ไปนะฮะ1 เดือน 3 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วเมื่อฝนเบาลงนะแล้วนะครับ ผมเองก็ได้รีบกลับไปเถียงนา พอวิ่งขึ้นไปเถียงนานะกลับไปเจอนะครับหมาดำตัวหนึ่ง แล้วก็แมวดำตัวหนึ่งกำลังแย่งกันกินทารกนะครับ แล้วก็อีกาดำนะฮะผมก็เข้าไปช่วยทันพอดีนะฮะแล้วก็พอฝนหยุดสักพักหนึ่งฟ้าสว่างนะครับ ทีนี้ก็มีผู้คนออกมานามาทุ่งนาเยอะมากนะครับ ไม่รู้มาจากไหนนะครับ คนเยอะมากจนวุ่นวายกันไปหมดนะฮะพอคนออกมาแล้วบางคนก็ทีนี้เขาก็ไปตัดต้นไม้ ต้นไม้นั้นเป็นสีชมพูอยู่ปลายนา มองไปที่ปลายนาเขากำลังตัดต้นไม้ใหญ่ๆใหญ่ๆเป็นสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพู ทีนี้ การตัดต้นไม้สีชมพูนี่ผมตีความหมายว่านะเหมือนจะบ่งบอกว่ามันอาจจะมีการขัดแย้งนะฮะเกลียดชัง นะฮะ จะเกี่ยวพันระหว่างประเทศหรือว่ายังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมก็จะมาสื่อ นะครับ ตีความหมายเป็นแบบนี้อาจจะถูกหรือไม่ถูก ก็ อย่าว่ากันนะฮะแต่ รู้สึกนะครับในความรู้สึกเหมือน จะบอกเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับกับการตัดต้นไม้นั้นสีชมพูนะฮะถ้าพูดถึงสีชมพูมันก็ถึงความรักนะครับมันก็อาจจะเกิดจากการแตกแยก ระหว่าง กลุ่มบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา หรือไม่นะครับ หรือนะครับ ผูกพัน หรือว่าจะเป็นเรื่อง ขัดแย้งทางการค้าระหว่างประเทศ ที่ ผูกพันกันมานานแล้วก็อยู่ก็มาตัด ก็เป็นไปได้ ประมาณนี้ นะครับ หรือ มีกลุ่มเล็กๆที่มีความรักใคร่ ซึ่งกันและกันแต่อยู่ดีๆก็มา ตัดคอออกจากกัน ก็เป็นไปได้ นะฮะ พอเห็นภาพนั้นแล้วนะครับสักระยะหนึ่งพอ ผมฝนหยุดตกฟ้าสว่างผู้คนออกมา ทุ่งนา ผมก็รีบกลับเข้าไปหมู่บ้านนะครับ ทีนี้เดินทางรีบเข้าไปหมู่บ้านเจออะไรต่ออะไรมากมายผ่านผมต้องเดินผ่านฝูงชนชาวนาผ่านฝูงชนคนที่คนกำลังแตกตื่นกำลังจะกลับบ้านกลับช่องนะครับ มีทั้งทหารตำรวจ นะฮะ เต็มไปหมดนะฮะ มีคนขับรถจะกลับบ้านเยอะแยะไปหมดนะครับแย่งชิงกันข้ามชายแดน เหมือนมันมีคลองอะไรกั้นไว้นะฮะแล้วก็พยายามจะข้ามเข้าไปอยู่ในจุดๆนั้นนะฮะระหว่างที่ผมเดินทางไปนั้นนะฮะก็ ด้วยความที่ว่าคนเยอะมากนะไปผมก็เข้าไป ถึงบ้านหลังหนึ่งนะครับเข้าไปนั้น บ้านหลังนั้นคนยิ่งเยอะนะครับยิ่งเยอะนะครับประมาณ ประเมินไม่ได้เลยนะครับคนนะมองไปมีแต่คนเต็มไปหมดแล้วก็ ถึงเวลาที่เขาจะเอาข้าวมากินใช่ไหมเขาก็ยกข้าวมาเพราะผมไม่ได้กินข้าวนะฮะแต่ปรากฏว่าถึงเวลาช่วงนั้นนะฮะ ผมมองไปก็จะเห็นเพื่อนพี่น้องนะครับที่เคยเห็นกันมาหรือว่าทำงานด้วยกันมานะครับหรือไม่ก็คนที่ผมอาจจะไปเที่ยวเห็นที่นี่มาแต่กลับมาอยู่ในฝันอย่างนั้น เหมือนปรากฏว่าอยากจะกลับบ้านแต่ก็กลับไม่ได้นะครับ ทีนี้พอถึงเวลากินข้าวจะกินข้าว ก็กินไม่ได้เพราะอะไรครับเขาสู้รบกันเขาฆ่าฟันกันอยู่ข้างนอกจน เข้ามาข้างในผมก็วิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้นไปอีกแต่ก็ไปก็เจอคนทั้งมีเล่นสงกรานต์มีอะไรอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราไป อะไรมาเก็บจึงเอาเก็บมาฝันอันนี้ก็ มันเกี่ยวข้องอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ แต่ ให้ประเมินดูนะครับเรื่อง มาฝันถึงจุดนี้นะครับให้ประเมินดูถ้าพูดถึงประเทศไทยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าหลังเลือกตั้ง มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดก็เป็นไปได้ ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าผมงมงายกับเรื่องการเมืองสักเท่าไหร่นะ <laughs> อันนี้ก็นะฮะระหว่างที่ผมเดินทางผ่านฝูงชนเยอะๆที่แออัดแล้วก็เต็มไปด้วยเหมือนมีทั้งคลองน้ำคลองอะไรพอไปถึง ป่าแห่งหนึ่งนะครับผมตั้งใจว่าจะไปบ้านหลังนั้น นะฮะแต่ก็ไม่มีเจ้าของแต่ก็พอไปถึง ตะโกนก็ไม่เห็นใครเห็นแต่เปลวไฟเผาไหม้อยู่ข้างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็จะข้ามไปก็ติดรั้วบ้านดังนั้นข้ามไปไม่ได้มีแต่น้ำ แล้วก็ผมก็เข้าไปบ้านอีกแล้วครับอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับบ้านหลังนั้นนะเจ้าของเขาอยู่ข้างบนแต่ปรากฏว่าผมไปอยู่เข้าไป3คนก็มีเพื่อน ร่วมงานด้วยกันนะฮะก็เป็นกัมพูชาแล้วก็มีทั้งพม่านะครับพม่านี่ มีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีผู้ชายแล้วก็มีเด็ก น้อยอีกตัวหนึ่งคนหนึ่งนะครับ แล้วพอเจ้าของบ้านเขารู้แล้วก็ได้พวกผมนะครับผมก็แตกกระเจิดกระเจิงกันไปลุยข้ามทุ่งนาข้ามคลองน้ำนะครับขึ้นไปก็ไปเจอทหารเต็มไปหมดอีกนะครับเต็มไปหมด อาวุธครบมือพร้อมที่จะ ต่อสู้กับข้าศึกได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็พอไปถึงทหารเขาก็มา คัดกรองนะคนที่เข้าไปในเขตแลนนั้นนะครับแล้วก็ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมเองมีโทรศัพท์นะเขาก็จะหยิบโทรศัพท์มานะครับ แต่ปรากฏว่า โทรหาแม่หาญาติไม่ได้เลย นะครับ ตอนนั้นนะฮะผมก็เลย พอไม่ได้ ก็ตื่นมาก่อนแล้วก็รีบมากินน้ำเหนื่อยมากนะตื่นมานี่เหนื่อยมากคืออันนี้ออกเต็มหมดเลยแล้วก็ หิวน้ำสุดๆนะผมก็คว้า ขวดน้ำดื่มทันทีข้างที่นอนนะครับ เหตุการณ์ตัวสุดท้ายนี้นะครับที่เห็นตำรวจเยอะๆนะครับผมคิดว่านะครับ แล้วก็จังหวะที่ผมจะข้ามไปบ้านหลังนั้นนะฮะมันมีการปิดกั้นรั้วกั้นอะไรผมคิดว่านะฮะให้ เหมือนเขาจะสื่อสารนะฮะแต่ผมก็จะเอามาตีความให้ ผู้ชมนะฮะได้ รับฟังนะครับว่า เหตุการณ์นั้นอาจจะหมายถึง นะฮะอาจจะมีการปิดประเทศอีกสักครั้งหนึ่งทั่วโลกหรือเปล่า หรือว่าแค่ระหว่างประเทศ ใดประเทศหนึ่งหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้หรือในภูมิภาคของเอเชีย อาจเป็นไปได้ นะครับ อาจจะปิด ประเทศเพราะล้มละลายจากเศรษฐกิจหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็มันก็สามารถที่จะ ตีไปได้หลายๆมุม หลายๆแนวหลายๆทางนะครับแต่ผมเชื่อว่านะครับในระยะนะฮะผมก็มีความรู้สึกในระยะ 3-4 เดือนนี้นะครับ ถูกใจแน่นอนครับสำหรับคนที่ เล่น เทรดทองคำนะครับสำหรับนักกินกำไรทองคำนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าทองคำ ถ้าหากมันเกิดขึ้นจริงๆเกิดมีค่าศึกจริงๆเกิดสู้รบกันจริงๆนะครับปิดประเทศกันจริงๆแน่นอนครับ เงินก็ยิ่งเฟ้อทองคำก็ยิ่งแพงผมรู้สึกได้ว่าทองคำจะมีโอกาสพุ่งไปถึง 35,000 ถึง 40,000 ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องความฝันที่ผมเอามาตีความนะอาจจะ ถูกหรือไม่ อันนี้ก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมที่จะตีความไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้ผมเองก็มีความ หวังดีอย่างยิ่งนะครับที่อยากจะมาพูดให้ฟังแล้วก็เพื่อการเป็นการใช้ ชีวิตนะทุกวันนี้เราอยู่ อย่างลำบากกันมากขึ้นนะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับก็ เลยอยากจะเอามาแชร์ แบ่งปัน นะครับ ให้มีสติ นะฮะหรือสิ่งที่ผมพูดมาในวันนี้มันอาจจะ เป็นแค่ความฝัน ที่ ไปดูอะไรมาไป ทำอะไรมาก็ไม่รู้แล้วเอาเก็บมาฝันอันนี้ก็ ฝันแบบเพ้อเป๋อปั๊บเปิ้มปะปาไป บ้าบ้าบอก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็แต่ก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะกันนะครับก็ขอฝาก แต่เพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบแล้วก็ ฝากกดไลค์ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวน้อยได้ ทำคลิปต่อไปเพราะว่าอยากจะปั้นซ่องจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์จริงๆในอนาคตนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้ามีกดไลค์กดเข้ามาคอมเมนต์ให้แล้วก็ ติดตามไม่ ยกเลิกนะครับก็บ๊ายบาย